ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านรับที่สู่รายการSwordOfKnigthนะครับ และถ้าและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือ Metal Gear Rising นะครับ กับผมนายแบ็คเอ้ย GittoKewKung นะครับ ก็ จะมาเล่นเกมให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ไปเริ่มกันเลย อ่า New Game ก็เล่น Easy กัน เย็นไม่ Tutorial พอเล่นเป็นอยู่นะครับ อ่ะ เฮ้ย กดผิด ภาพนี่ก็สวยมากๆเลยนะครับ จะบอกให้ หันไป
Three years.
สามปี
We've come so far in just three short years.
สามปีเลย อื ม ข้ามครับ ผมแปลไม่ออก ป่า โอ้ย
Take out those hostiles.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าหากว่าเกมนี้จะดังนะครับ โอเค ดีมาก ดีมาก ป่า อ่ะ เอ้ย กดผิด อืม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  อืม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 เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมรู้สึกเสียงมันยังดังดังอยู่เลยเนี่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 ยครับ เหลือสองซะเลย เหลือหนึ่งด้วย หันเราเล่น มา ถ้าสองยังดังนี้ก็ไม่ไหวเลยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่รู้สินะ
You'll need to choose between light and heavy strikes to match the situation.
ไปฟันฟัน โกนหนวดอ่า อืม เอ้ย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 
Take self-repair units from your foes to replenish your own supply.
เอ้ย จึ๊บ อืม อุ้ยบล็อก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องฟันแล้ว
Raiden, the limo is in trouble.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Get back there, A S A P. I'll add the limo to your Soliton radar.
เดี๋ยว เอือคำรถไปซะ อุ้ยกระตุกกระตุก frame rate ตก เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยโกนหนวดเอือ จริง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 อืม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 ฟันซะเลย จริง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  อืมฟัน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 เออเจอ เออฟันมันเจอ จัวจัวอืมอืมอืม ไป อุ้ยกระตุก โกนวดเอื้อ อืมผ่ากลางซะเลย ไปต่อ เออเอาเอ้ย ชิป ยาเออจั่วจ้วงจ้วง เออ ไปต่อ ยังไม่อีกก้อนนวดเออเออเอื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 ออย่าอย่าจัวเอือมัวชิป ฟันฟันผ่ากลางเอือเอือ จุเอือบล็อก เอือคัวคัวเอือเอืออืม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  จึ๊บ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  เอือเอืออืมตายแล้วทุบต้นไม้หักโอ้ยหลบได้ เอือ ฟัน ฟันฟัน โกนนวด
If you can't cut through the barricade, try the fence, huh?
อืมคาซี่อีกแล้ว เอือนี่ ยอเออ เฮ้ย นี่มัน นี่มัน เอ้ากดผิด นี่มันเอเจนต์สี่สิบเจ็ด
What?
โอ้
Have a metal
อะไรวะเนี่ย
shield?
บาย
Raiden, take out that U M G and get
ไม่ต้องพูดเลยมากลุยลุยจัวจัวอืม ชิป ฟันฟันฟันจ้วงฟันจ้วงจิ้มจุกแทงจ้วง เอ้ยโอ้กนนวดกนนวด สไลด์หนอนเอื้อจึบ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  เอื้อรู้เรื่องขึ้นไป ชึมจัวจิ้มจุกแทงจ้วง จิ้มจุกยกศอกแทงจ้วงอะไรวะพูดไม่ถูก ก็ไม่รู้สินะไปวิ่ง เฮ้ยฟันนับฟันเอ้ยฟันลูกกระสุนจึบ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  เฮ้ยโอ้ มาใกล้ๆสไลด์หนอนหนึ่งที เอ้ยไปไหน มานี่ไปดีๆยอมจำนน ชิป ไป จิ้มจุกยกศอกเอ้ยไปไหน ข้างไหนวะที่พัง เอ้ยข้างซ้ายไปเอ้ย โกนวดจ้า สไลด์นอนจึ๊บ จุจุเอือ ชิป จิ้งจุกยกศอกแทงจ้วง พูดผิดมั้งก็ไม่รู้สินะไป เอือ วันนวด เอือ ไหนกะโอ้เอือ ก็นวด โอ้ กระตุกเอือเลื่อนรถเลย เอ้ย เออหลบได้ ไม่ได้แอบแล้วครับ
Stop that plane!
X E เออ ที่ขวารัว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 เออเอ้ยไม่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 เดี๋ยว ถ้าทางจะหนุกเกินไปนะครับ ถ้าทางจะหนุกเกินไปนะครับ เออ ฮาโดเคนยาฮาโดเคนฮาโดเคนอืม นี่ โอ้โห สับหมูเลยนะเนี่ย นี่
Хорошо. Very good.
เออ
But do not rest easy just yet, huh?
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จิ้ง อ่า เกรดเอสด้วยสองนาทีเอง เออ อี
He's on the other side of that collapsed building. Go!
เออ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  ป่ะ เออ อยู่ไฟมากไม่ดีนะครับ เพราะมัน มันร้อน ทุย มัน มันกระตุก
There, get him.
เฮ้ย ไอ้อ้วน จอมมารบู
Use your ninja van to move over obstacles automatically.
มา ไปกด control อย่างเดียวเลย อ้าวรอรอทำไม เหนื่อยเหรอเออไม่ต้องเหนื่อย ไป กระโดด เออ สไลด์
Do not let him out of your sight. You must catch him.
โห กระโดดอย่างนี้ ไม่ต้องกระโดดครับ ฟันแม่งอย่างเดียวเลย เออ สไลด์ ฟัน อย่าเพิ่ง กระโดด โดด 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 เอื้อ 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 วัตตะ โอ้ ยังมาอีก ยังมีชีวิต ฉันยังคงง่าย
That damn U G.
จัง
It still works?
ถุยไม่ใช่ เอื้อ ไม่โตอีกแล้ว เดี๋ยว เออ ดี ทำไม มีเรื่อง มีปัญหา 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 โอ้ กระโดด อุ้ย กระโดดอีกรอบ เอื้อ ไม่ทัน วิ่งเข้าไป ชิป เอ้า ยึบ นี่ล่ะ ชิปของแท้ จิ้ง จุก ยก ศอก แทง จ้วง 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 ขอ หลาย หลายที ไรเดอร์ คลิก อืม หน้าแตกเลย เนี่ย หน้าแตก หมอไม่รับเย็บ โอ้ อะไร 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 อืม เออ มีคีบดาบด้วยเว้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โกนหนวด นี่มันโกนลูกกระสุน โอ้ โอ้โอ้ย
Use blade mode to take down those heavy missiles.
โอ้ ไม่ อย่ากระตุกช่วงนี้ มันไม่ดีเอือ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เอ้ย อืม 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 ชิป ขอ ขอ เอ้า อะไรวะ เออ อ้าว โง่เลย เออ
Finish that bastard off!
ไป โอ้ ปิดซ้าย ชิป เอ้ย control ไป โดด วิ่ง วิ่ง จึ๊บ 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 เอือ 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 โดดมา ฟัด ชิป จ้วง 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 จึ๊บ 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 เออ ตัดแขนซะเลย มีคีบดาบแล้วฟันด้วยเว้ย ท่าทางจะโหด นี่ อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว แต่ก็ก็กินเกี๊ยวไม่จ่าย เอื้อ เอื้อ ค้าง เอื้อ ค้างอีกรอบ เอื้อ หมดรอเลย อ๋ออ๋อ frame rate ตก อ๋อ ค้างเลย ค้างเลย กำ ค้างเลย ค้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอ โอเค กลับมาต่อกันนะครับ หลังจากนี้หายค้างแล้ว นี่ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย เพิ่งจะรู้ว่ามีอย่างงี้ด้วย ฮึบ จึ๊บ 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 วิ่งซ้าย วิ่งขวา วิ่งซ้าย วิ่งขวา เอื้อ ถึงหน้า จ้วงหน้า อือ อืม มา มา ทำไว้เยอะไง ที่ถลายถึงตูด อีกรอบ ขอทำท่านี้ ชี้จึ้ง ขาดเลย เฮ้ย พระเอกเขาจะไม่มองระเบิดข้างหลังนะครับ เฟียวเบอร์ แรงเอสด้วย ไม่ไม่ต้องดูหรอกแปลไม่เป็น อุ้ยด่าน นี้
He's headed for the front of the train. After him.
เออโดดลงไป
Raiden, an unidentified field rotor is headed your way. Keep an eye out for it.
ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโกนหนวด อ้าว เฮ้ยวิ่งมาเฮ้ยอะไรอะไร อืมช่างมันเถอะแปลไม่ออกอะไรอะไรนายกสักอย่างนี่แหละก็ไม่รู้ดิ เฮ้ยโกนหนวดให้หนวดยาวนะไม่ใช่เหรอ อ้าวอยู่ไหนวะ อ๋อสไลด์หนอนอืมฟัน เอ้ยเกือบโดน โกนหนวดจ้า อุ้ยอืม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โอ้อุ้ยฟันฟันฟัน อืม เออเอือเอือโดนโดนโดนรัว เออ อะไรฟะเนี่ย อืมอย่า เออ เออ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  โกนหนวดมาแล้ว เออเออบล็อกบล็อกบล็อกเออสไลด์จึ๊บจึ๊บ อุ้ยอุ้ยเร็วว่ะ เอือเอือยิกยิกยิกวุลลี่เออเออบล็อกเออบล็อกบล็อกได้ อืมอืมจึ๊บจึ๊บเอือเอือเออเออบล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ อืม โดนงี้ดาบยังไม่หายเออเออโอ๊ยทำไมโดนมันตลอดเลยวะ เออ อะไรเนี่ยบอลไลเออ ขำวะอืมอืมสไลด์หนอนลอดดาก อึ๊บบล็อก โอเคไปเออเออ
Hmm. Self-taught.
อืม
And not half bad.
ป้องกันดีประมาณนั้นมั้ง
Still.
เออ เชื่อ กระเด็นไกล ซ้ำเออเออไฟช็อตแล้วมึง ท่าทางจะโหดขึ้นถุยไม่ใช่ไปถึงก่อนจะพัง
Your technique lacks something.
ไปเออสไลด์หนอน จึ๊บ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 โอน เอ้ยเอ้ยบล็อกไม่ได้ เฮ้ยมันไปด้านข้างเออ กดชิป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  จั๊ว จิ้มเอือเอือเอือ อุ้ยอุ้ยเจ็บ ทำไมไอ้หนวดเยอะ อืม เอ้ยบล็อก บล็อกบล็อกได้เลือดน้อยแล้วไม่ติด อืมบล็อกแตกเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่นะ
Ah, now I see.
ไรเดน ไม่ไหวแล้ว
You deny your weapon its purpose.
เฮ้ย เอ้ยิ้มเออเออ เอ้ย คาเบ้า อุ้ย เลือดไหล เลือดนอง
Hurts to bathe in the blood of your enemies.
อื ม ทำให้เอกตู อย่างนี้ต้องโดนเอ้า
All right.
แขนขาดอีก เออ
Almost clear of the tunnel. Just hang on.
เออ เออ ฟันไม่โดน อะไรวะ เออ เออ ตายแน่นอนเลย
Gotta try hard at that.
เออ โอ้ มองเห็นช้ามาก
Oh,
เอ อ
did you want to practice first?
What the fuck เมา เออ โอ้ย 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 จะตก ไม่ โอ้ย
This is what happens when you bring a tool to a sword fight.
นี่มันเป็น คนหรือ หรือ หรือหุ่น เอ้ย หรือนี่นะหุ่นยนต์
It's over.
อังจะเป็นอย่างละครึ่งแล้วเนี่ย มันจบแล้ว เฮ้ย แสงสว่าง ต้องไปแสงสว่าง จบ ไอ้หนวดเยอะ
Lucky devil.
โชคดีไป ไอ้หนูเอ้ย อืม ยิงมั่ว เออ นี่ สเต็ป สเต็ปผิว เออ เออ เฮ้ย พอ เอื้อ พระเอกมาโชว์ตูหนึ่งรอบ อุ้ย เลือดสาด น่าสงสารจุงเบย อุ้ย ตาบอด เอาบาซูก้ามา ติ๊ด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 ตุ้มเกิดเป็นโกคัน พอ อ้าว จบ mission กันแล้วนะครับ โอเค จบ mission แล้ว ได้ เอส เอส ด้วย โอเค อ๋อฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปแรกมีอะไรไม่ดีก็ติกันได้นะครับผม บ๊ายบาย